เทพอัสนีเหล่าตัวตนสุดแข็งแกร่งผู้ที่ควบคุมและบัญชาการเหล่าชูกิทั้งหลายมีทั้งความฉลาดความแข็งแกร่งความเจ้าเล่ห์และพลังอีกมากมายที่เรายังไม่สามารถหยั่งรู้ได้ในตัวของพวกเขาสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเมฆวันนี้เราก็มาทำความรู้จักเหล่าแปดเทพสายฟ้าหรือแปดเทพอัสนีหรือจะเรียกอะไรก็ได้ครับตามที่จะเข้าใจเลยถ้าในมังงะเขาจะเรียกว่าเทพเทพสายฟ้าแต่ถ้าเป็นใน anime เขาเรียกเทพอัสนีมันก็ความหมายเดียวกันนะครับจะเรียกแบบไหนให้มันสับสนเลยก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยก่อนที่จะไปชมคลิปนี้ก็อยากให้เพื่อนช่วยกดไลค์กดติดตามและกดถูกใจผมนะครับถ้าพอกันแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ อย่างแรกเรามาพูดถึงความเป็นมาของ เหล่าเทพอัสนีกันนะครับ ในเรื่องณปัจจุบันครับยังไม่บอกว่าพวกเขาเกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากอะไร ใครเป็นคนสร้างหรืออะไรยังไงและทำไมเขาถึงมีรูปลักษณ์เป็นเหมือนมนุษย์อันนี้ก็ไม่รู้แต่ทำไมเขาถึงมีพลังชูกิ ต้องรอการเฉลยในเรื่องครับปัจจุบันอัศนีจะโดนจัดการไปแล้วสามคนแต่ก็ยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมานะครับว่าพวกเขามาจากไหนกันแน่คราวนี้เรามาทำความรู้จักเทพอัศนีแต่ละตนกันนะครับว่ามีใครกันบ้างสมาชิกคนแรกที่เราจะพูดถึงก็คือคุเซสึ ในการปรากฏตัวครั้งแรกของคุเซสึนั้นเธอจะมาในรูปลักษณ์ของไข่ขนาดใหญ่ที่มีขาและหลังจากที่คุเซสึได้ดูดกลืนเนองและโคโค่เข้าไปก็ทำให้เธอเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่กลายเป็นสาวสวยและด้านนิสัยนั้นยังไม่มีที่แน่ชัดว่านิสัยที่แท้จริงของเธอเป็นใครนั่นเป็นเพราะว่าการที่เธอดูดโคโค่และเนองเข้าไปทำให้นิสัยของส่วนคนนั้นมาหลอมรวมกับตัวของเธอด้วยแต่น่ามีสิ่งหนึ่งที่เทพสายฟ้ามีเหมือนกันก็คือมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองคือไม่คือคือมั่นใจในตัวเองเรื่องพลังอะจะมั่นใจเรื่องนี้ที่สุดแล้วนิสัยพื้นฐานก็คือมั่นใจในพลังของตัวเองแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ยังมีความร่าเริงแจ่มใสในแบบของเธอด้วยและเนื่องด้วยตัวของเธอเองนั้นเป็นเทพสายฟ้าที่อายุน้อยที่สุดในบรรดาในกลุ่มเทพสายฟ้าแล้วงั้นตอนนี้ผมจะเรียกว่าเทพอัศนีนะครับมันจะได้สั้นๆเรามาดูด้านพลังและความสามารถของโคชิสึนะครับพลังของโคชิสึนี่คือการดูดซับเมื่อเธอกลืนกินใครเข้าไปนะครับเธอจะสามารถใช้พลังของคนคนนั้นได้แต่ไม่ได้กลืนกินสมบูรณ์นะครับเหมือนไปเป็นแบตเตอรี่ให้ตัวของเธอเองเหมือนกับตอนที่เนโอโคโคและมิระถูกดูดซับเข้าไปครับร่างกายก็ยังไม่เป็นอะไรครับเหมือนเป็นแบตเตอรี่คาอยู่ในตัวไว้นะครับคือจะใช้พลังของคนพวกนี้ไปเรื่อยจนกว่าตัวข้างในจะสิ้นลมไปจะได้ว่าเธอเป็นแค่เทพอัศนีแค่ตนเดียวนะครับที่จะเป็นต้องมีสารอาหารและพลังที่เธอเคยใช้ก็จะมีพลังในการทะลุปลุโปร่งซึ่งเป็นพลังของเนองพลังจัดการของเหลวของโคโคะและพลังออคิลลิ่งของมิระปัจจุบันคุเชสึนั้นถูกเคียวกะและยูกิจัดการไปเรียบร้อยแล้วและเธอยังเข้าไปสิงในมิติพิเศษในตัวของยูกิคอยลวนลามยูกิอยู่เป็นพักๆ เทพอัสนีตนที่สองฟุกุมะฟุกุมะนั้นด้านรูปลักษณ์นั้นยังไม่มีการเปิดเผยว่าร่างที่แท้จริงของเธอเป็นอย่างไรเพราะเธอสามารถจำแลงร่างเป็นใครก็ได้ตามที่เธอต้องการจึงไม่ทราบว่าร่างที่แท้จริงของเธอนั้นเป็นลักษณะอย่างไงแต่ร่างที่เธอมักจะใช้ในการมาร่วมประชุมของเทพอัสนีก็มาในร่างของเรนยามาชิโร่แต่จะเป็นเรนที่ขั้วตรงข้ามคือสีผิวและการติดเครื่องประดับจะตรงกันข้ามกันทั้งหมดเลยเมื่อเธออยู่กับกลุ่มของเทพอัสนีนั้นถ้าเธอจำแลงเป็นใครเธอจะทำทุกอย่างให้ตรงกันข้ามกับคนคนนั้นแต่เมื่อใดก็ตามที่เธอเข้าไปแฝงตัวทำภารกิจเธอก็จะเปลี่ยนรูปลักษณ์ให้เหมือนกับคนที่เธอก๊อปร่างมาเธอไม่จำเป็นว่าต้องไปตรงไปแตะอะไรแค่เห็นเธอก็สามารถก๊อปรูปลักษณ์ได้แล้วแต่ด้านนิสัยนั้นอาจจะต้องมีการอ่านความทรงจำอยู่นิดนึงด้านนิสัยนั้นก็จะเหมือนกับเทพอัศนีคือมองมนุษย์ต้อยต่ำเหยียดหยามเบ๊ะปากใส่ประมาณนั้นแหละคือมองมองต่ำตลอดด้านพลังและความสามารถนั้นตัวของฟุกุวะนั้นมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองให้กลายเป็นใครก็ได้หรือสิ่งใดก็ได้เธอสามารถเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นใครก็ได้แบบสมบูรณ์เลยทั้งเสื้อผ้าหน้าผมอะไรเรียบร้อยเมื่อจะต่อสู้เธอก็ยังสามารถใช้พลังของเธอนั้นสร้างอาวุธขึ้นมาได้โดยการใช้ร่างกายของตัวเองนั่นแหละในการสร้างอาวุธขึ้นมาและเธอก็ยังมีความสามารถในการใช้สายฟ้าในการต่อสู้อีกด้วยการแยกร่างกุมะสามารถแยกร่างตัวเองออกมาได้โดยที่ร่างแยกนั้นจะลดทอนความแข็งแกร่งของร่างต้นออกมาแต่ถึงอย่างนั้นความแข็งแกร่งของตัวเธอก็ยังสูงอยู่ดีการใช้ร่างที่แท้จริงในร่างนี้ครับจะเป็นแบบฟอร์มที่พวกเทพอัศนีสามารถแปลงร่างก็ได้ทุกคนนะครับโดยจะเป็นร่างที่มีความแข็งแกร่งที่มหาศาลมากๆแต่เนื่องด้วยฟุกุมะนั้นแยกร่างออกมาเยอะแต่ร่างแยกโดนแช่แข็งจึงไม่สามารถแปลงร่างสมบูรณ์ได้ปัจจุบันฟุกุมะนั้นได้โดนวาวาร่าจัดการไปที่เรียบร้อยแล้วและเธอก็ได้เข้าไปสิงในตัวยูกิตามคุเซสึไป เทพอัสนีคนที่สามไรเรนตัวของไรเรนนั้นเธอมีร่างกายขนาดใหญ่ณปัจจุบันยังไม่ทราบว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะครับแต่ถ้าใน anime จะมีเสียงพากย์เป็นคนพากย์เป็นผู้หญิงเรายังไม่สามารถตัดสินได้ว่าเธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายครับแต่ผมจะเรียกเป็นผู้หญิงไปก่อนนะกันนะครับเพราะว่าเสียงพากย์เป็นผู้หญิงนิสัยของไรเรนนั้นก็เหมือนกับเทพอัศนีคนอื่นครับมั่นใจในตัวเองว่าตัวเองแข็งแกร่งที่สุดดูถูกเหยียดหยามมนุษย์และเธอยังเป็นคนหัวดื้อด้วยคือตอนที่จะโดนเทียนกะจัดการเธอไม่ยอมรับความพ่ายแพ้นั้นเธอก็ได้บอกกับชิโคคุว่ามายุ่งทำไมอ่ะจัดการเองได้น่ะทั้งที่เธอจะแพ้อยู่แล้วแต่เธอก็ยังบอกว่าเธอจัดการได้คือว่าง่ายคือรู้สึกเสียหน้านั่นเองด้านพลังความสามารถไรเรนนั้นจัดได้ว่าเป็นคนที่มีพลังทางกายภาพเยอะที่สุดในบรรดาเทพอัศนีแล้วเธอสามารถควบคุมสายฟ้าได้ดั่งใจนึก ทั้งใช้ปล่อยสายฟ้าโจมตีโดยตรงหรือใช้สายฟ้าเสริมการโจมตีจากตัวของเธอเองเธอยังสามารถขยายร่างให้ตัวเองใหญ่โตเพิ่มมวลกล้ามเนื้อโจมตีได้แรงขึ้นมีความทนทานที่ทนทานสุดแบบแข็งแกร่งมากๆถึกสุดๆและพลังอย่างสุดท้ายของเธอนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงเป็นร่างที่แท้จริงที่จะมีพลังทุกอย่างเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลแค่ดีดนิ้วทีเดียว ยูกิก็ปลิวเป็นของเล่นราคาถูกแล้วปัจจุบันไรเรนนั้นได้ถูกเบลและยูกิจัดการไปแล้วแล้วก็สิงเข้าไปอยู่ในร่างของยูกิเหมือนกับคนอื่นๆก่อนหน้านี้ เทพอัสนีตนที่สี่ชิโคคุจะได้ว่าเธอนั้นเป็นคนที่มีบทเยอะที่สุดแล้วคือออกมาบ่อยมากทั้งออกมาต่อสู้กับพวกหน่วยพิฆาตอสูรหรือออกมาลวนลามยูกิเธอนั้นนิสัยค่อนข้างจะเป็นเด็กหน่อยนะมีความขี้เล่นขี้หยอกขี้เหน็บขี้แนมโดยเฉพาะพวกเทพสายฟ้าคนอื่นๆเธอก็ชอบเหน็บบ้างเป็นบางคนเช่นไรเรนนี่เธอจะเหน็บเป็นประจำว่าอุ้ยสู้เขาไม่ได้ยังจะบอกว่าตัวเองแข็งแกร่งเหรอไรเรนอย่างเงี้ยตอนที่ไรเรนแพ้ให้กับเทนกะจนเทนกะจัดการไปก็โดนชิโคคุนี่เหน็บไปเลยแล้วก็ถึงจะเป็นอย่างนั้นแต่ตัวเธอก็เป็นคนที่วางแผนเป็นคนที่ค่อนข้างจะรอบคอบวางแผนไว้อยู่เสมอถึงแม้ว่าแผนของเธอเองมันจะผิดพลาดออกจะบ่อยมากแต่ว่าแผนของเธอก็จะเป็นแผนที่ค่อนข้างจะฉลาดแล้วก็จัดการได้ดีแต่เพราะสถานการณ์ต่างๆมันมีปัจจัยหลายอย่างทำให้แผนผิดพลาดแต่ถึงยังไงเธอก็ยังเป็นคนที่วางแผนได้ดีเหมือนเดิมด้านพลังและความสามารถตัวของเธอนั้นมีความสามารถในการควบคุมความมืดสร้างเป็นรูปลักษณ์ให้กลายเป็นงูไว้โจมตีศัตรูได้ใช้เป็นประตูมิติได้หรือแม้กระทั่งเธอก็ยังมีความสามารถในการดัดแปลงพวกชูกิได้เหมือนกันโดยการใช้งูนั้นเข้าไปสิงข้างในตัวชูกิแล้วก็เปลี่ยนชูกิตัวนั้นให้กลายเป็นตัวใหญ่พลังมากขึ้นเธอก็น่าจะเป็นเหมือนพวกวิจัยชูกิเหมือนกันและอีกหนึ่งความสามารถที่โคตรจะมีประโยชน์มันก็คือเธอจะมีการ์ดที่สามารถผนึกชูกิเข้าไปไว้ข้างในหรือผนึกคนเข้าไปในการ์ดก็ได้เช่นตอนที่เบลถูกกุมะโจมตีนะฮะเบลก็ถูกผนึกไว้ในการ์ดนั้นเหมือนเหมือนเข้าไปในการ์ดเหมือนจะถูกสตาร์ฟไว้ด้วยแล้วเมื่อจะนำกองทัพชูกิไปบุกโลกก็สามารถนำชูกิไปผนึกไว้ในการ์ดและเมื่อจะใช้งานก็แค่โปรยการ์ดออกมาพวกชูกิก็จะแตกระแหงออกมาเข้าไปโจมตีเมืองจะได้ว่าเธอเป็นคนที่ความสามารถหลากหลายมาก คนที่ห้าโจริวโจริวนี่ออกมาพร้อมกันกับชิโคคุเลยนะครับคือออกมาคู่กันเลยสองคนนี้รูปลักษณ์ของโจริวนั้นเธอจะเป็นสาวสวยสาวกล้ามที่มีปีกคือและก็แต่งตัวน้อยชิ้นด้วยน่าจะเป็นคนที่แต่งตัวน้อยชิ้นที่สุดในกลุ่มของเทพอัสนีแล้วครับคือแต่งตัวนี้เซ็กซี่มากโชว์ซิกแพคแบบเบิ่มๆเลยในกลุ่มเทพอัสนีนั้นจัดได้ว่าโจริวเนี่ยน่าจะเป็นคนที่จิตใจอ่อนโยนที่สุดแล้วนะเพราะเธอเสียใจกับการตายของคุเซสึถึงกับร้องไห้ออกมาเลยและเธอยังสาบานว่าเธอจะจัดการพวกหน่วยพิฆาตอสูรเพื่อแก้แค้นให้กับคุเซสึให้ได้และเธอยังมีความสนใจในเทคโนโลยีของพวกมนุษย์เช่นโทรศัพท์มือถือหรือแม้กระทั่งเกมที่เธอมักจะนั่งเล่นอยู่กับคุเซสึตอนที่ออกมาช่วงแรกๆด้านพลังและความสามารถนะครับตัวของโจริวนั้นเรายังไม่เห็นเธอโชว์พลังพิเศษมากนักนอกจากพลังทางกายภาพของเธอพลังทางกายภาพของเธอน่าจะเป็นรองอยู่แค่ ไลเรนนะครับแต่ก็มีความเร็วที่สูงมากแข็งแรงน่าจะความแข็งแรงทางกายภาพน่าจะรองจากไรเรนและก็มีความเร็วที่สูงความอดทนความถึกประสาทสัมผัสรับรู้นี่คือเร็วมากเหมือนที่ตอนเธอสู้กับเรนนะครับเธอก็ยังไม่ได้โชว์พลังเลยมีแค่พลังทางกายภาพสู้กับยูกิเท่านั้นคือยูกิในร่างของเขี้ยวสังหารนั้นโดนกระทืบเป็นขี้เลย <laughs> ไม่สามารถสู้กับโจริวได้เลยเซว่าเธอพลังทางกายภาพเธอสูงมากๆแล้วด้วยความที่เธอมีปีกเธอก็ยังสามารถใช้ปีกนั้นบินได้เหมือนกัน คนที่หกจาคุอุนสำหรับจาคุอุนนะครับข้อมูลยังไม่เปิดเผยขึ้นมามากนักและยังไม่รู้ด้วยว่าเขาเป็นเพศอะไรเพราะสวมชุดเกราะทั้งตัวเลยแต่ถ้าให้เดาผมคิดว่าเทพสายฟ้าเนี่ยน่าจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยถึงจะมีรูปลักษณ์เป็นเหมือนผู้ชายเป็นบางคนนะครับเช่นไลเลนจาคุสองคนนี้ยังไม่เป็นผู้ชายถึงในเว็บมันจะบอกว่าเป็นผู้ชายผมดูยังไงมันก็น่าจะเป็นผู้หญิงนะครับเพราะมันไม่น่าจะมีผู้ชายที่มีพลังชูกิได้เช่นตัวยูกิเองอ่ะมันก็ไม่ใช่พลังของยูกินะครับมันเป็นพลังของเคียวกะนะครับพลังของเกียแต่ชื่อของจาคุอุนในภาษาญี่ปุ่นมันแปลได้ว่าหนุ่มคราวนี้ก็สงสัยแล้วครับเป็นผู้หญิงผู้ชายกันเนี่ยยังไม่รู้แล้วคราวนี้เดี๋ยวค่อยรอมันเปิดเผยทีหลังมันตีความว่าเป็นผู้หญิงไปก่อนแล้วกันด้านพลังและความสามารถดูเหมือนว่าจาคุอุนนั้นจะมีความสามารถในการดัดแปลงมนุษย์ให้มีพลังของชูกิได้คือเป็นพวกสาวกอ่ะสามารถดัดแปลงพวกสาวกอ่ะให้กลายเป็นเหมือนชูกิระดับสูงได้และยังมีพลังในการสร้างคำสาปฝังไว้ในพวกสาวกโดยคำสาปนี้จะเป็นตราประทับไว้ที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของผู้ที่ถูกประทับคำสาปไว้และมันจะระเบิดหรือทำลายตัวเองในสถานการณ์ที่เหมือนจะแพ้ไปแล้วก็จะทำลายตัวเองไปเลย เทพอัสนีตนที่เจ็ดนารุฮิเมะการปรากฏตัวครั้งแรกของเธอนั้นก็ปรากฏตัวตอนที่การประชุมของเทพอัสนีนะครับโดยที่เธอนั้นเข้ามาโจมตีโจริวทีเผลอเพื่อทดสอบว่าโจริวนั้นเธอยังเศร้าเสียใจกับการจากไปของคุเซสึอยู่หรือเปล่าตัวเธอเองก็มีความเป็นห่วงโจริวเหมือนกันว่ายังจะเศร้าเสียใจอยู่ไหมและก็ตบหน้าท้องของโจริวเป็นเพื่อเป็นการ ให้กำลังใจไปรอบหนึ่งด้านความสามารถนั้นเนื่องจากเธอยังไม่มีบทเยอะเท่าไหร่เราจะเห็นแค่ตอนที่เธอเข้ามาโจมตีโจริวคือเธอมีประกายสายฟ้าและมีความเร็วที่สูงก็น่าจะประเมินได้ว่าพลังพื้นฐานเธอน่าจะมีการควบคุมสายฟ้าได้และก็มีความเร็วสูงในการโจมตี เทพสายฟ้าตนสุดท้ายครับไทเคียวคุไทเคียวคุพี่ใหญ่ประจำแปดเทพสายฟ้าครับแปดเทพอัศนีตัวของเธอนั้นแม่เขาเรียกว่าเจ๊ใหญ่ประจำกลุ่มนี้มีความเหมาะสมมากคือทุกคนเกรงกลัวไทเคียวคุทุกคนครับโดยเฉพาะชิโคคุที่ทำพลาดบ่อยทำให้ไทเคียวคุนี่เตือนไปรอบนึงว่าอย่าทำอีกพลาดนะแล้วก็อย่าเศร้าเสียใจด้วยเธอไม่ใช่คนผิดคนเดียวนะโดยที่เธอบอกว่าตัวเธอนั้นจากเนี่ยจะเป็นคนจัดการแผนให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวของเธอนั้นไม่สามารถออกห่างจากพระมารดาได้คือท่านแม่แสดงว่าตอนเนี้ยบอสใหญ่น่าจะไม่ใช่แค่พวกเทพสายฟ้าแล้วก็น่าจะมีคนที่ใหญ่กว่านั้นที่เป็นแม่ ของแปดเทพสายฟ้าเนี่ยก็บอกอยู่ว่าไทเคคุนี่คือพี่ใหญ่ประจำพี่ใหญ่สุดของกลุ่มเทพอัสนีด้านพลังและความสามารถนั้นก็เหมือนที่บอกครับบทยังไม่เยอะเลยยังไม่รู้ว่ามีพลังอะไรบ้างแต่ที่แน่คือเธอมีความสามารถในการสร้างดาบและลักษณะดาบก็เหมือนจะเป็นดาบ อุซนางิหรืออะไรสักอย่างเนี่ยที่เป็นสมบัติของญี่ปุ่นผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ลักษณะคล้ายมากและพลังของเธอก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเทือกๆนี้แน่นอนงั้นเราก็ต้องรอดูในอนาคตข้อมูลของไทเคคุก็มีแค่นี้ครับเพราะบทยังไม่เยอะ ข้อมูลของแปดเทพอัสนีก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับมันจะมีข้อมูลอยู่แค่ประมาณสามตัวครับที่มันมีเอ่อห้าตัวที่มีบทเด่นและก็ตัวที่เหลือก็น่าจะมาในอนาคตคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะ